พริกหยวกยัดไส้ หรือภาษามลายูเรียกว่าซอเลาะลาดอ ส่วนผสมก็จะมีพริกหยวก มะพร้าวขูด ปลาทูสดแล่เอาแต่เนื้อ กะทิ ตะไคร้ซอย หอมแดง กระเทียม น้ำตาลทราย เกลือ ไข่ ปลาล้างสะเด็ดน้ำ แล่เอาเฉพาะเนื้อปลา ตำหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ตามด้วยมะพร้าวขูด ตำให้ละเอียด จากนั้นใส่เนื้อปลาลงไปตำให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟอง น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากัน กรีดพริกหยวกตามแนวยาวเอาเม็ดออก นำส่วนผสมที่ได้มายัดใส่เข้าไปในพริกหยวก เตรียมกระทะใส่น้ำกะทิลงไป แล้วเอาพริกลงไปต้ม เปิดไฟอ่อนถึงปานกลาง พอกะทิเริ่มเดือด ใส่น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา ให้น้ำกะทิเดือดงวดจนพริกหยวกสุก